อ้าว โอเค มา ทำส่วนผสมเราก่อน นะฮะ นี่คือเนื้อไก่ เนื้อ เนื้อไก่ดำ เนื้อไก่ดำมหาปลัยจากนอกโลก เราก็ ตำตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมรากผักชี นะฮะอย่างนี้ ปึ๊บ ใส่ไป โอ้กลิ่นสมุนไพรขึ้นจมูกเลย โอ้ จากนั้นก็ ผงนัวซะหน่อย โอเค พอแล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะฮะให้มันหอม แต่ใส่น้ำปลากลัวมันเค็มแหลมนะฮะ ใส่ซีอิ๊วขาว ผง ปรุงรสนะฮะ ผงปรุงรสลงไปสักหน่อย ให้มัน หอมนัวแซ่บจึกจึก จากนั้นก็ จากนั้นก็ ใส่น้ำ ล้างครก นะฮะใส่น้ำล้างครกลงไปจิกหนึ่ง นั่นแหละแค่นี้พอ จิกหนึ่งแล้วก็ คลุกเคล้า ให้เข้าเธอก็ไม่ใช่คลุกเคล้าให้เข้ามึงก็ไม่ใช่คลุกเคล้าให้เข้ากันถูกแล้ว อืม เสร็จ กะเพราใส่ไหม เอ๊ใส่ดีไหมวะ เอากะเพราใส่สักกิ่งหนึ่งก็พอ ประดับไว้อย่างนี้ นะฮะโอเคกลัวขี้ไม่ออกก็ ใส่มะเขือผสมลงไปด้วยนะฮะ ที่จริงเขาไม่ได้ใส่หรอก มะเขือนะ แต่ค่อยเนี่ย <laughs> มั่วเองใส่เอง อยากกินผักด้วยแต่ว่า เราก็นี่แหละมั่วเอาคิดว่าน่าจะกินได้นะฮะโอเค โอเคแล้วเอาใส่เฟชเชอร์เลยนะฮะ ใส่หม้อแรงดันเราเลย หม้อแรงดันเรามันจะได้ดันแรงๆ <laughs> เพราะมันคือแรงดันมันเลยต้องดันแรงๆว่าดิ <laughs> ดันแรงๆจึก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 อ่าว่าดิ จะได้งัดถังงัดแต่บัดนี้ โอเค ปั๊บ นี่ สูตรนี้ ไม่มีใครเหมือน ไหนล่ะ อ่าโอเคนี่ใส่ไปแล้วนะฮะจากนั้นก็ ปิดฝาปิดวาล์ว เสียบปลั๊ก นี่ล่ะ กดปุ่ม ปึ๊บยี่สิบห้านาที ไปเลยสตาร์ทโอเคนั่งรอต่อบัดนี้เฮาอ่ะ อ้าวโอเคนะฮะ อันนี้คืออะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของเอเลี่ยนหรือ มนุษย์ต่างดาว <laughs> ขี่โมอีกแล้วนี่เรา เราจับมนุษย์ต่างดาวมานะฮะมันจะเป็นตัวใสๆอย่างนี้แหละมนุษย์ต่างดาวนะฮะ เราก็จะทำการ หั่นมันเลย ฮะ เราจัดการมันแล้วเราก็หั่นมันเลย โอ้โห มันจะใสๆอย่างนี้ มันจะกรุบๆนะ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย เราจับได้เมื่อคืนนี้ เป็นการเปิดพิสดารครั้งแรก จะหั่นไป หั่นมันเป็นชิ้น อ่านี่เลย โจ๊ะโจ๊ะ โหดมาก เราดิโหดมาก กินได้ทุกอย่างเลย แม้กระทั่ง สัตว์ตากจากต่างดาวเราก็ยัง บริโภคเลย <laughs> มันเป็นตาแสบไหม หรือมันไม่เป็นตาแสบอ่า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  กระเพรามนุษย์ต่างดาว ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุกรรม หั่นเลย ว้า หั่นไหมเนี่ยหั่นถูกไหม <laughs> หั่นนิ้วตัวเองนะเนี่ย <laughs> โอเค ดูลักษณะการเฉือน ชัว เลือดเย็นมากนะเราอ่ะ โชก เราหั่นเสร็จแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะฮะ นี่แหละเปิดพิสดาร อย่า <laughs> โอเค โอเคเราตั้งกระทะนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำมันเลย นะฮะตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมัน ลงไปนิดหน่อย กระทะดำๆของเราเนี่ยความแซ่บไม่แซ่บมันอยู่ที่กระทะเลยเวลาไปกินอาหารตามสั่งเนี่ย ร้านไหนกระทะดำๆไม่ไหม้เกรียมๆนั่นแหละอร่อยเพราะว่า <laughs> ที่มันดำมันเกรียมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เขาอะใช้งานบ่อยแต่ว่าเขา ขายดีนะฮะ มันก็เลยอร่อย ใช้งานเยอะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะ ก็พริกกระเทียมลงไปเลย นะฮะแบบนี้ อ๋อแบบนี้เลยเหรอใช่ไม่อยากโขกทำไมไม่โขกอ่ะก็ขี้เกียจไง <laughs> ก็จะทำแบบเนี้ยทำไมอ่ะ <laughs> เนื่องด้วยว่ากระทะเราเป็นกระทะที่บางนะฮะก็เลยไม่อยากโขกเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวก พริกกระเทียมมันจะไหม้เร็วเกินไปแค่นั้นแหละ เพราะนี้ใช้กระทะแบบบางนะฮะมันไหม้เร็ว เราจะผัดให้มัน มีกลิ่นหอมขึ้นนะฮะ ก็ใช้ได้แล้วนะฮะ กระเทียมเราแล้วก็ไม่ได้โขก ใช้การบุบเอา <laughs> โหดเกินไปแล้วเราเนี่ย เปลือกก็ไม่แกะ ปวดละจิบจิบแบบนี้ปวดละ โอเค เมื่อพริกกระเทียมเรา หอมแล้วใช่ไหมฮะเมื่อพริกกระเทียมเราหอมแล้วแล้วก็เอา ชิ้นส่วนจากต่างดาวเราเนี่ยลงไปเลยนะฮะ ว้าวแบบนี้ เราผัดเลย ผัด เฮ้ยถ้าจามอย่างนี้เรียกว่าอร่อยแน่ๆไม่ผิดหวังหรอก <coughs> ขี้มูกต่างหาก อ่าผัดไป ว้า โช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  ผัดไปจนหอมนะฮะ เอ๊เมื่อมันพอสุกแล้วนะฮะเราจะปรุงรสด้วย ฝาเขียวก็ไม่ใช่ ซอสผัดนะฮะ โอเคซอสผัดลงไป โอเค ซอสผัดลงไปปุ๊บ ฝาเขียวเนาะ ผิดสูตรหรือเปล่าเนี่ยใส่เนี่ย <laughs> เอาช่างมันเถอะเอา โอเค หอมมากเลย ทำไมหอมอย่างนี้วะ หอมเหมือนแก้มแก้มคือสาวสำน้อยเลยเดี๋ยว นี่เดี๋ยวละ โอ้หอม โอ้หอมปันแก้มคือสาวสำน้อยแล้วบัดนี้ นี่ โอเคพอดีละนะฮะ จากนั้นก็ ไม่ใส่ ก็ถูกแล้วแต่ก็ถ้าใส่ก็ ไม่จำเป็นว่ามันต้องผิดนะฮะผม เวลาผัดกะเพราเนี่ย <laughs> ผมชอบใส่ถั่วฝักยาว <laughs> ไม่ใช่เลยหรอก <laughs> ทำไมไม่ชอบใส่ผักถั่วฝักยาวก็ไม่รู้เอ้าอาจเป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ ไม่ใส่ก็ไม่ผิดนะฮะใส่ก็อาจก็ไม่ผิดเหมือนกันแต่ชอบ ให้มันมีเขาเรียกอะไร มี มีผักมีความกรุบมีอะไรมาผสมผสานมันบ้างไม่อยากกินแบบล้วนๆไง นะฮะ โอเค พอกรุบๆนะไม่ต้องเอาจนเปื่อยแล้วก็ใส่เดี๋ยวเลยกะเพรา เนี่ยเขาเรียกกระเพรา กระเพรามนุษย์ต่างดาวที่เราจับมาเมื่อกี้ ยานอวกาศมันบินลงหลังทุ่งนาเราเนี่ยเจอมนุษย์ต่างดาวเราวิ่งไปจับมันมาเลย <laughs> จับมาแล้วหั่นเลย นี่ เรียบร้อย วับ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  นี่ไง นี่แหละเนี่ย มันจะเป็นตัว ใสๆอย่างนี้เนี่ย เป็นตัวใสๆอย่างนี้แหละมันต่างดาวอ่ะ <laughs> ขี้โม้อีกอ้าวโอเคเรียบร้อย อ้าว นั่นแหละหมกหม้อไก่ แล้วหมกหม้อไก่สูตร ภัตตาคาร โอเคโอเค นะฮะ อาหารเราก็เสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือ กระเพรามนุษย์ต่างดาว <laughs> อันนี้คือ อ่า ไก่ดำ ตุ๋นสมุนไพร มั่วๆของเราเองนะฮะ นี่เปื่อยไม่เปื่อยเดี๋ยวเทสให้ดูเลย โชว์จังซี่นี่คือ ตีนไก่นะฮะ อืม อืมอืม เปื่อยนะฮะ ไม่ใช่ไม่เปื่อยอืม เปื่อยเหมือนกันนี่เห็นไหม หนังลอกเลย อืม ก็โอเค แล้ว อืม ประดับประดับไว้ที่จานข้าวของข้าพเจ้า เราก็ มา เทส กับข้าวของเราเลยนะฮะนี่ แบบละ คลุกกับข้าวลงไปอย่างนี้ร้อนๆ เผ็ดๆแซ่บๆ เห็นไหมกะเพราใส่เป็นดอกเลย ในใบแจ็คดอกปลามาอีหลาคำแพง <laughs> เอาเนี่ย โชว์อย่างนี้เลย ปาบ อืม ไข่ต้ม เออไม่มีไข่ดาว แซ่บจ้า ว้าย เผ็ด เรามีค่าแค่เพียงเม็ดทราย เอา นี่นะฮะ มาแล้ว อาหารสุดฮิต นี่ ตักขึ้นมาอย่างนี้ นี่ นี่ ตัวมันจะเป็นใสๆอย่างนี้ <laughs> เราผัดกะเพราขี้โม้ ขี้โม้มันคืออะไรโอ้ยตักโดนแถบอันนี้ โอ้นี่ เราก็ใส่ข้าวเรา ตั้งสีละ ตั้งสีเลยครับ อืม ส่วนน้ำไปอย่างนี้ ราดลงไป ราดลงไป นะฮะ แล้วก็ บี้ลงไปอย่างนี้ บี้ทำไมถึงบี้ลงไปใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะว่า ก็มั่วเองนั่นแหละ ไม่มั่วไม่แซ่บถ้าแซ่บก็ต้องมั่ว นะ โอเคปั๊บ อืม พูด อันนี้คือ กันไก่นะฮะหรือไก่ใต้น้ำถ้าทำรสจัดเขาเรียกไก่ใต้น้ำ ถ้าทำแบบ กระพอกระเทินแบบค่อยเนี่ยเขาเรียกกันไก่นะฮะไก่แล้วก็เอาเข้าหม้อแรงนั้นแล้วก็ มา กินเลยนะฮะใส่มะเขือด้วยเพราะว่า ต้องมีผักช่วยย่อยด้วยนะฮะไม่งั้น การขับถ่ายเราเนี่ยอาจจะมีปัญหานะฮะ เราใส่สมุนไพรก็จริงแต่ว่าเราต้องมีผักช่วยหล่อเลี้ยงด้วยนะฮะโอเค รสชาติมากสุดยอดเลย ฐานที่ได้เปรียบได้เปรียบปะ โชว์ แซ่บปวด กันไก่ มะเขือ ลงไปด้วย นี่แหละใคร ไม่เคยลองลองนะนะฮะไม่ผิดหวัง ข้าว กะเพรา มนุษย์ต่างดาว <laughs> เพราะมนุษย์ต่างดาวมันอาจจะเป็นตัวใสๆเพราะว่า ใสคงไปใสดู ตักข้าว ตักสองทีนะฮะเราต้องตักสองที นะตักข้าวตักข้าวหรืออะไรเนี่ยต้องตักสองทีนะฮะถ้าตักทีเดียวเขาเรียกว่าตักให้ผีนะการตักข้าวตักกับข้าวอะไรให้ตักสองที นะฮะตักทีเดียวโบราณเขาเรียกว่าตักให้ผี <laughs> เอาจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะฮะ อ่าโอเค คลุกเคล้า ถั่วฝักยาวทำไมต้องใส่ชอบใส่ อ่า เพราะว่า มันได้มิติรสชาติมันต้องมีผักด้วยอ่ะ อ่าเพราะว่าเออเนี่ยเพราะว่าอีกแล้ว ต้องมีผักด้วย มันช่วยในระบบ ย่อยของเรานะฮะโอเค แล้ว ทำโอเคนี้ อืม ว้าอร่อยจนถึงนอกโลกเลย อือหือ แซ่บครับ แซ่บอีหลีอีหลอ อืม อืม กินยังอดข้าวมาสองสามวัน นะครับ อืม อืมคือ กันไก่หรือไก่กัน หาตรงเป็นซี่ กระดูกมันดีกว่า มันจะได้ แทะแบบ แซ่บมากนะฮะ อืมมาอย่างนี้ โจ๊ะโจ๊ะ ไปอย่างนี้ กันไก่ ไก่อบสมุนไพร นี่ หอมตะไคร้ใบมะกรูด ว้า นัวคัก เพราะเราใส่ผงชูรสเยอะ <laughs> ดูนี่ อืม อืม ไม่เหนียวนะ อืม ถ้ากระดูกมาเหลือแค่นี้เลย นะครับเหลือแค่นี้ ก็ กระดูกใช่ไหม เนื้อมันยุ่ยออกมาเลย แต่ว่าเราฝีมือมากเลยเราอาจจะเป็นเชฟระดับโลก ก็ได้ <laughs> โอเคกินเสร็จแล้วทำยังไงเนี่ย วี่ถิ่มเขาป้าผมจะบอกคำว่าวี่ถิ่มเขาป้านะ <laughs> นั่นแหละ โอเค แค่นี้แหละ กินเสร็จแล้วก็ หาของหวานทานต่อนะฮะ วันนี้ก็ ทำอาหาร อาจจะซับซ้อนหน่อย แต่ก็ ไม่พลาด ในเรื่องของรสชาติ นะฮะ มี กระเพรามนุษย์ต่างดาวแล้วก็ หมกหัวไก่ หมกหม้อไก่เรียกอะไรไก่ใต้น้ำสูตร ลับที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยมีแต่ค่อยรู้คนเดียวกินคนเดียวรู้คนเดียว <laughs> อร่อยคนเดียว <laughs> คนอื่นกินด้วยไม่ได้ <laughs> เพราะมันอร่อยเกินโอเค บายบาย โจะโจะ